มาเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Monster Hunter Portable นะครับผมไอ้เจ้าก็ผิด ผมลืมเก็บของ พอดีผมไปล่าของมาหน่อยนิดนึงครับผม แล้วก็ของจากคลิปที่เรายังไม่ได้เก็บเลยนะ โอเค คนนี้จะไปล่าเจ้าราทลอสกันนะครับผม เนื่องจากว่าเราต้องใช้ชุดมันเป็นทำเป็น ชุด critical นะผม นี่เลย รู้สึกว่าดาบนี้จะคมน้อยกว่าเดี๋ยวแล้วไง กดผิดครับผม ดาบนี้จะคมน้อยกว่านะ ไป เข้ามา โอเคถึงแล้ว นี่ เมื่อกี้มีการตะปบตัวใครไม่รู้ตะปบตัวอะไรนะ ไหนมีบินโชว์ซะด้วย <laughs> แล้วก็คำรามกลางอากาศ นะพวกมา คือตัวนี้เนี่ยมันจะแพ้ค่าสายฟ้านะครับผม แต่ว่าเฉพาะที่จุดอ่อนนะผม ก็คือตรงหัวเท่านั้น เดี๋ยวแล้วไง ผมกดผิด แล้วสไตล์เดิมครับผมลืมเอาเพนบอลมานะ ผมลืมเอาเพนบอลมา โอเค โอ้โห นี่ผมมีแฟลชบอมครับผม เขาเอามาให้นะ น่าจะไว้ตอนที่มันแบบบินเยอะไปหน่อยนะครับผม ให้มันสอยมันลงมานะ เนี่ย นี่คือ อย่างนี้คือพวก เอ้า เฮ้ย มันหยุดนิ่งแล้ว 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 โอ้โห โอเคครับผมฉากนี้น่าจะได้นะหนังอะไร น่าจะได้นะครับผม เอ้าไม่ได้ทำไมวะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะผมว่ามันโดนอะ โอ้โหเอ้ยไม่ถ้าจับกิน เออโชคดี แมวช่วยเรา ใครช่วยเราเมื่อกี้กดผิด เปิดกดเร่งเวลาเฉยเลย โกรธแล้วครับผม เรารู้จักแล้วมันน่าจะต้องไปเรือนี้แหละ เนื่องจากว่ามันมี ฤทธิ์ของดังบอลอยู่นะครับผม โอเคไปแล้วเพลงผ่านไปแล้วก็คือมันไปแล้วครับผม โอเคไปด้านหลังไปโซน5โซน3นี่ว่ะโซน5ไปโซนไหนวะ อ๋อโซนที่เรามาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเพิ่งรู้แล้วนะว่าตรงนั้นมันมีรูครับผมดูดิ เห็นไหม ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นรูทางไหนอะ ไปพวกไปป่ะ โอ้ ผมจำไม่ได้นะว่ามันแพ้ตรงไหนบ้างนะผมสลับตรงจุดเอ้ย ดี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  โอ้เข้าปีกไอ้สัส มาเข้าปีกครับผม ซึ่งวิธีการสู้ก็น่าจะเหมือนคล้ายๆกับลาเทียนนะครับผมแต่ว่าลาทารอสจะบิน เยอะกว่าแล้วก็จะดูแบบพ่นไฟน้อยกว่านะครับผม ส่วนใหญ่เน้นกายภาพนะผมเห็นไหมมันพ่นแค่ลูกเดียวนะครับผม แต่ว่าพ่นลูกใหญ่สุดๆคือผมต้องการลาทารอสเพจอะ ซึ่งลาทารอสเพจเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมจะหาเจอก็คือหาเจอตรงหางนะ กับเอา skill Lucky Cat มา คนไปแล้วปะเนี่ยโอ้ไปแล้ว น่าจะไปกินปะเนี่ย จริงๆด้วยครับผม ให้ได้ห้ามกิน โอ้โหตาย อะไรครับผม เมื่อกี้ผมกำลังจะเก็บของเลยนะ แต่ว่าเก็บไม่ทันครับผม โอเค มันไม่ไกลมากครับผม หายแล้วไง โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไอตัวนิวเล่ คนไปอีกแล้ว มันไม่ได้ไปไหนวะ มันแค่ไปบินบน โอ้โห เกือบ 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 เกือบแล้วครับผม เกือบแล้ว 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 โห โชคดีเมื่อกี้มันน่าจะใกล้ เมื่อกี้มันน่าจะพ่นไฟนะ ไม่ใช่ครับผม โชคดีนะที่มี ช่วยเราไว้ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนด้วย มา คือนั่นแหละ ว่าดีครับผม ที่ได้ชาร์จหลายๆครั้ง โอ๊ย มันไปแล้วครับผม โห ไม่ได้ไปโซนนี้ด้วย โอ้โห นึกว่าจะมาโซนนี้ น่าจะหาอะไรกินนั่นไง ผมว่าแหละ เนื่องจากเมื่อกี้มันกินไม่สำเร็จนะ โอเค โดนปีกอยู่ โอ้ my god เออ ดีมาก ผมเมื่อกี้ว่าอยู่เห็นอะไรลอยๆขึ้นมา มาเลยละทรอด มาเลยพวก ระเบิดกูหายไปไหนวะ อ๋อ ระเบิดตูหายไปไหนวะ คนนี้ระเบิดตูนี่ อย่านะ ไปทำไมเว้ย นี่ใครวะ โอเค หนีไปแล้ว โอเค เดี๋ยว ขอทำระเบิดใหม่ ปลาก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยว่ะโห คือผมต้องไปฟาร์มปลา scatterfish มาบ้างแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าระเบิดมันเล็กไปครับผม คุย อุ้ย คุย โชคดี โชคดี เหี้ย นั่นแหละ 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 โอ้ ไม่ก็ แรงจัด แรงสุดๆ เดี๋ยวแล้วไง ผมกดผิด โอ้ย อุ้ย ไม่ทันว่ะ โอ้ ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่ทันก็ต้องโดนโจมตีไป หายไปไหนแล้ว เห็นเหมือนเห็นมันไปทางนี้ น่าจะไปโซน โซน6ก็โซน ไม่โซน6ก็โซน8น่ะ เดี๋ยวขอไปโซน8ก่อน ไงจริงๆด้วย โอเค โดน เพราะว่าเรามีแค่2อัน โค้ชโชคดีอยู่ เพราะมันโดนหางนะ เฮ้ย เพราะว่าผมน่าจะดาบนากามาว่ะ เพราะว่า damage มันเบาอะ เพราะผมรู้สึกว่าผมจีจีโนก้า ประมาณ ไม่กี่นาทีก็ตายแล้วนะ ประมาณ 15-16 นาทีเองนะ โอเค มันเริ่มตาย ใกล้ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะใกล้ตายแล้วครับผมรู้จักการเคลื่อนไหวนั่นไง ผมว่าแล้ว มันใกล้ตายแล้วครับผม อย่าเพิ่งไปเพื่อน โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าคือผม เดี๋ยวผมจะไปชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่าใส่มันอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับระเบิดนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะเกิดว่าไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างเป็นอะไรหรือเปล่า เอาไปโซนนี้ โอ้โห คุณดิ้งหมดฤทธิ์ โอเค ผมจะขอระเบิดใส่หัวมันเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนหางค่อยมาเก็บ โอเคผมไปโซนนี้ดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าผมไปโซนเนี้ยผมจะได้แค่ หนึ่ง map นะครับผม โอ้มันอยู่ไกลเลยด้วย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอเคงั้นว่าขอเอาหางมันละกันนะครับผม มา ไม่ตายไอ้บ้าเออไอ้แต่แค่หาง ว่าหางโดน โห โอ้ my god โอ้ โห ชนะเลยครับผมโอเคครับผมงั้นนะว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมใครชอบก็ไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย